แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับในวันนี้จะ บุกไปเยือนเบิร์นลี่ย์ครับในเกมวันนี้เนี่ยจะเป็นเกมเปิดสนามของพรีเมียร์ลีกแล้วก็เตะคู่เดียวเวลาตี 2คืนวันศุกร์นะครับหรือว่าเช้าวันอาทิตย์ เวลาตี 2เนี่ยต้องบุกไปเยือนเบิร์นลี่ย์น้องใหม่สำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเราไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันความพร้อมเจ้าบ้านเบิร์นลี่ย์ก่อนเจ้าบ้านเบิร์นลี่ย์วันนี้มีนักเตะที่มีรายงานว่าลงไม่ได้2คนคนแรกก็คือมิเชลโอบาเฟมี่ก็คือมีการบาดเจ็บที่ hamstring นะครับผมส่วนอีกคนนึงติดโทษแบนก็คือจอชบาวฮิลมีการ ติดโทษแบนมานะครับตั้งแต่บอลลีกฤดูกาลที่แล้วส่วนฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ลงไม่ได้คนหนึ่งนะครับตามข่าวก็คือแซคสเตฟเฟนนะครับเจ็บหัวเข่านอกนั้น ลงได้หมดทุกคนวันนี้จะเป็นการกลับมาเจอทีมเก่านะครับของแวงซองคอมพานีผู้จัดการทีมของเบิร์นลี่ย์ส่วนเป๊ป กัวร์ดิโอล่าก็จะต้อนรับลูกน้องเก่าอย่างแวงซองคอมพานีสมัยที่ยังเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่นะครับแล้วก็ ถือว่าเป็นลูกศิษย์เป๊ปนะคนแรกๆเลยสำหรับคอมพานีนะครับก็มีโอกาสได้มาคุมเบิร์นลี่ย์ฤดูกาลที่แล้วแล้วก็พาเบิร์นลี่ย์เลื่อนชั้นขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนสไตล์การเล่นของเบิร์นลี่ย์ใหม่หมดจากเป็นทีมที่เล่นลูกโด่งนะครับเน้นแบบบอลสไตล์โบราณอย่างบอลอังกฤษแต่ว่าคอมพานีเนี่ย มาเปลี่ยนเบิร์นลี่ย์นะครับให้เป็นทีมที่เน้นบอลเล่นสนุกมากขึ้นบุกมากขึ้นแล้วก็บอลเท้าต่อเท้านะครับมากขึ้นด้วยนะครับเอาละเราไปดูผู้เล่นด้วยว่า มีผู้เล่นคนไหนคาดการณ์ว่าจะลงสนามบ้างผู้รักษาประตูนี้ของเบิร์นลี่ย์น่าจะเป็นเจมส์แทฟฟอร์ดนะครับเซนเตอร์แบ็กวันนี้น่าจะเป็นหลุยเบเยอร์กับดาราโอเชียครับผมแบ็กขวาคอนเนอร์โรเบิร์ตแบ็กซ้ายวิตินโยกองกลางตัวรับวันนี้2คนเนี่ยคาดว่าจะใช้แจ็คคอกยืนคู่กับจอร์จคาเลนนะครับผมกองกลางตัวรุกวันนี้นะครับจะมีอานาซัวรี่กับลูก้าโคโลโชนะครับส่วนกองหน้าจะเป็นไลลี่ฟอสเตอร์ครับผมไปฝั่งแชมป์เก่าอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้บ้างแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยผู้รักษาประตูแน่นอนอยู่แล้วเอเดอร์สันโมราเลสนะครับเซนเตอร์แบ็กจอห์นสโตนน่าจะยืนคู่กับรูเบนดีอาร์นะน่าจะได้ยืนคู่กันนะครับแบ็กขวาไควอลเกอร์ยังอยู่ส่วนแบ็กซ้ายเนี่ยต้องดูว่าลาป็อกหรือว่ามานูเอลอาคันจีนะครับแต่ว่าบางทีอาจจะเป็นจอห์นสโตนกลับมายืนแบ็กซ้ายแล้วก็เซนเตอร์แบ็กเป็นอาคันจีนะนี่เขาหมุนเวียนกันอยู่แล้วแมนเชสเตอร์ซิตี้นะแต่ว่า ในคาดการณ์ของผมที่ดูตอนนี้ไลฟ์สกอร์เนี่ยเขาให้อาคันจีน่าจะยืนฝั่งซ้ายนะแต่ผมคิดว่าอาจจะเป็นจอห์นสโตนก็ได้นะครับ ส่วนกองกลางตัวรับวันนี้เป็นโรดี้นะครับอาจจะยืนคนเดียวแล้วก็จะมีคู่กองกลาง2คนอย่างตัวใหม่โควาซิชครับมาเตโอโควาซิชที่ย้ายมาจากเชลซีแล้วก็เควินเดอะบรอยคนดีคนเดิมของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นแหละ ส่วน กองกลางตัวรุกฝั่งซ้ายเนี่ยถ้าแจ็คกิลิสพร้อมนะก็น่าจะได้ลงเป็นตัวจริงอยู่แล้วส่วนฝั่งขวาเนี่ยเบร์นาโดซิลวายืนประจำการอยู่แล้วหลังจากที่มาเลสเนี่ยโดนปล่อยไปก็ คนอื่นก็ น่าจะเบียดแบร์นาโดซิลวายากนะตัวใหม่ ส่วนกองหน้าตัวเป้าเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยเออร์ลิงเบลฮาเลนนะครับผม ต้องมาเกมนี้มาอยู่แล้วเออร์ลิงเบลฮาเลนนะครับ คือเกมนี้ถ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถเอาชนะเบิร์นลี่ได้ก่อนเนี่ยก็จะขึ้นไปเจิมเลยแชมป์เก่าแล้วขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงได้เลยนะครับสำหรับ head to head ที่ทั้งสองทีมเจอกันเนี่ย5เกมหลังสุดเนี่ยต้องบอกว่า เป็นทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำได้ดีกว่าเยอะพอสมควรนะคือ5เกมหลังสุดเบิร์นลี่ไม่สามารถยิงประตูแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เลยนะครับ เราไปดูกัน ปี 2020-21 เนี่ย ไปกลับเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะ 5-0 แล้วก็ 2-0 นะครับ 2021-22 เนี่ยปีที่เบิร์นลี่ตกชั้นนะครับผมเป็น แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ชนะไปกลับนะครับ 2-0 ทั้ง 2 เกมครับผมแล้วก็จะมีรอบ quarter final ของ FA Cup ด้วยนะครับในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เปิดบ้านเอาชนะเบิร์นลี่ไปได้6-0 นะครับเรียกได้ว่า กินขาดนะครับ คือ 6-0 ในเกมนั้นเนี่ยก็เป็นเกมที่คอมพานีคุมด้วยก็ดูแล้วนักเตะเบิร์นลี่ก็อัปเกรดขึ้นมาพอสมควรหลังจากที่เลื่อนชั้นขึ้นมานะครับ เอาล่ะถ้าจะให้คาดการณ์นะในวันนี้ถ้าคาดการณ์เนี่ยผมคิดว่า แมนซิตี้น่าจะเอาอยู่นะแต่คือ เบิร์นลี่มาในสไตล์แบบนี้ คือถ้ายังเล่นในสไตล์ที่ยังเป็นเกมรุกอยู่อย่างเงี้ยผมว่าเอาแมนซิตี้ไม่อยู่แน่นอน เอาสัก 4-0 แมนซิตี้ชนะ 4-0 นะครับ 4-0 4-0 4-0 โอเคนะ